โมก็ปลิวโม
มาถอย
อะไรสอชื่นออกอาการอะไร
เขาชื่นแย่ง สับปะรด
เยี่ยงกับเครียดเนาะ เรียกกินแต่แฉะเลย
บัวเนียนบัวเนียน ชื่นบอกจะเป็นแม่เลี้ยงให้เอาไหม
เดี๋ยวน้ำโม
โม
วัคซีนไหมว้าว ยังฉีดไม่ได้เลยครับว่าฉีดนะครับแต่ทำว่านี้ครับขอบคุณนะครับน้องยังเด็กยังไม่ชัดแต่ว่าแม่หรือว่า
โอ้
แกงนี้มาอวดวัว
เดี๋ยวกินให้หมดก่อน พาเดินกลับ มันเยี่ยมนะโมทุกวันเลยนะ นี่ถ้าโนปล่อยเข้าไปนี่ไปกินนมอะไรไหม ชื่นบอกแต่ฉันก็มี รอไม่นานหรอก บัวบอก
ตาคือแดงเนาะ ตาคือแดงเนาะไปนอนบ่
เดี๋ยวนอน
เนี่ยนะ
ไม่ได้นอนเลยขึ้นแล้วมันอยู่ไม่ได้นอน
นอนรู้ยังไงกันครับ
ลูกลายพวกมือ
เว้ยจะได้ไปบ่ลุง
ฮะ
จะได้ไปบ่
กลางดงครับ
ว่าจะไปสับปะรดมาอีกแล้ว
โอ้ยโม่ เล่นดูสาระ ป้าได้มือเก่ามือเก่า มือเก่ามือเก่าคือป้าเลยดิ
เด็กชายนโมเจอเด็กชายบัวบาน รู้สึกแถวนี้จะมีลูกพ่อดอยนะ ลูกพ่อดอยคุม โซนนู้นจะเป็นลูกพ่อเบิร์ด พวกอันนี้ก็ลูกพ่อดอยนะลืมไปนี่
อันนี้ก็ดอยนู่นก็ดอย
นี่ก็ดอยนี่ก็ดอยอันนี้ก็บัวอันนี้ก็เบิร์ดอันนี้ก็เบิร์ดนะครับผม ตรงกลางนั้นก็เบิร์ดนะครับ 1 2 3อยู่ใส่นอกตัวหนึ่งว่ะ จำไม่ได้ครับ อ๋อ ฟุกก็เบิร์ด โอ้ซนแล้วซนแล้ว
ไม่ใช่บอลนะลูกไม่ใช่บอล ใจเย็น ไม่ได้นะนี่
แต่เจ้าเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งในกิ้งด้วยกันแน่
สวยวันสวยคืนนะเราอ่ะ ตั้งแต่มีควานนะครับ
เหมือนมากินสับปะรด
จะชัดเจนมากนะครับความ
มาจอดพักก่อน
แววตาของเธอนะครับ จะไม่เหมือนตอน โอ้คิดถึงตอน ยังไม่มีควานครับไปเล่น
เอา เฮ้ยน้ำลายไหล น้ำลายไหล น้ำลายไหล เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอาละเริ่มสนละเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เล่นเหมือนไม่มีแรงนะ เฮ้ย เดี๋ยว ก็เป็นปุ๋ยเอ้ย เฮ้ย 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 เตะเออ กินหมดนี้ก็จะไปแล้วนะ พักก่อนเฮ้ยมาแล้วโอ้โห ตามมาแล้วครับตัวจี๊ดครับผม ตัวจี๊ดตามมาแล้วครับผม
เฮ้ย
เดินดุ่มดุ่มดุ่มมาคนเดียวครับโอ้โหแบบมาไม่สู้ไม่เสียงเลย
ยังตัวเดียวคือนิ่ง
อย่างตัวเดียวคือนิ่งแท้ครับวะ นาโนมหานโมนะครับผม โอ้โห ปล่อยไปเล่นกองทรายสักนิดนึงนะฮะ ตัวจี๊ดตัวจี๊ด แค่อันตั้นอยู่ ว่าไงลูก หาน้องเหรอ เดินหาเพื่อนเหรอ เฮ้ยใครมาจิ้มตูดหนูเล่นดิ
หญิง หญิง
หญิง หญิงหญิง บัวกินอยู่แป๊บนึงบัวเหน็บสับปะรดอยู่อ่ะ กินเสร็จนี่ก็ไปแล้วนะ
เอ้ยอย่าตอมตาก็ได้แต่
กินที่เขาก่อน มากินบ้านเขาครับ มากินบ้านเขาเดี๋ยวก็ไป
หญิงมาแล้ว
พี่หญิงไปเอาสับปะรดหนู
แสบ วันนี้แสบมาแบบเงียบๆนะ นิ่งๆมั้ง
ไปละลอยไปละลอยไปละ
ลอยละลอยละโอ้ย
ลอยไปละ
จะมั่มเหมือนพี่เลิศเลยอ๋อเรียบร้อยครับ โอ้ มาถึงปวดงานเลย
ของชาย
หากองซ้ายก่อน
ใหญ่คือตัวอ้วนใช่ไหม ชมมา โอเคครับผมไปชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติดตาม
ไป
ช่อง
เราไปดีกว่า
บัวบานแฟมิลี่ด้วย
ฮะ
ก็จะไลฟ์สด เมื่อกี้เท่าไหร่
นี่เหน็บสับปะรดไปแล้ว นี่ฮะสั่งสับปะรดจากบ้านนี้นะครับ แต่ว่า ฝนตกอยู่ที่ชัยภูมินะครับเลยช่วงนี้ไม่ค่อยได้กินสับปะรดนะ เฮ้ยมาแล้วเริ่มคึกแล้ว เดินคนเดียวเดินได้นะครับเอาชื่นหอบไปแล้วชื่นหอบไปแล้ว ชื่นได้กลิ่นช้างออกลูกใหม่แล้ว ชื่นก็คึกเลยนะทีนี้ ดมซ้ายดมขวาอยู่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะขึ้นพี่เดินแล้ว เด็กหญิงนาโนกับเด็กชายบัวบาน เหมือนรัฐ อันนี้สมบูรณ์เหมือนรัฐนะครับ บัวบานเหมือนรัฐ เนาะแต่ตั้งนามสกุลให้ช้างได้ดีกว่า ดีไหมครับแม่ เขาบอกช้างชื่ออะไรพลายบัวบาน ถ้าต่อไปในอนาคตมีลูกเดินเติมนามสกุลให้ด้วยครับ บัวบานเหมือนรัฐ นาโนเหมือนรัฐ มีนามสกุลด้วย ไม่เคยเห็นช้างแจ้งเปลี่ยนชื่อนะ เคยแต่แจ้งเปลี่ยนควาน อย่าตีกัน เฮ้ย ตัวนี้กลิ่นแรงมากเลย มาแล้ว ครับหญิง เดินหล่อๆไปในแก๊งเขา คือหมุนจะบอกนะว่าจบแล้ว ร้อนมั้งโทรศัพท์ร้อนเหรอ ชัดดีไหมครับ ภาพชัดดีไหมครับ ฉิงชื่นคือ อ้าวจูนทำไมมันไม่มีรองเท้าใส่ซื้อแล้วบ่โอ้ซื้อแล้วแม่
ซื้อแล้ว ซื้อตลาดเมื่อวาน
ซื้อตลาดเมื่อวาน
<laughs> ยังผมมีรองเท้าคนแน่
โอ้นางเดินไม่มีรองเท้าก็เลย ทนแรงกดดันของสังคมไม่ไหวนะผม
บ่ ยังธรรมดาแล้วรองเท้าการบ่มีรองเท้าใส่ยางตลาดก็แค่ดู
อ๋อ เดินแล้วมีแต่คนมอง เฮ้ยแต่ก็ดีนะทำให้เป็นสาวๆมองเราได้
เป็นที่จับตา
เป็นที่จับตามอง แต่งตัวยังไงให้สาวๆมองรู้แล้วแต่งแต่เกือบไม่ใส่นี่เองครับ พี่บัวบานทรงกระ
อย่าเลยเขาแซวแล้วนี่ยังว่าลงเท้าก็บ่ใส่เขาแซวไปเลยมีแต่คนแซว
เดินเล่นครับผมกลับบ้าน เดินเป็นแก๊งใหญ่เลยดู โนพอเห็นเพื่อนก็อยากเดินไปนะ เดินคนเดียวก็ได้ เฮ้ยจะเท่าพี่เลิศแล้วดู อีกปี2 ปี เท่าพี่เลิศเด้นี่ พี่เลิศจะ5 ปีแล้ว พี่เลิศเขามีปัญหาเรื่องตาเขานะครับ
ผู้ชมถ้ามีโทรศัพท์สองเครื่องก็จะได้หลายมุมนะครับ
เอาละครับแก๊งหมาวัดเจอกับแก๊งหมาบ้านนะครับ ถามว่าถ้าพี่บัวเดินคนเดียวเขาจะร้องไหม คือเราทำให้เขาร้องได้นะครับหมายความว่า ไม่ได้อะไรนะแค่กระตุ้นเขาไง เดินไปแล้วก็ร้องแบบ คือเหมือนผมแบบ หยอกเขาแม่จะเห็นว่าผมต้องร้องโอ้ จับหูจับอะไรเขาแล้วก็ จับนั่นจับนี่นิดนึงอะนะอันนี้คือการกระตุ้น เขาก็อาจจะร้องตอบแบบ ห้าวอะไรเขานะครับ กับอีกอย่างหนึ่งคือเขาห้าวจริงๆ ตื่นเช้ามาห้าว ห้าวแบบว่า ร้องแบบเอ๊ะโอ๊ะเหมือนเมื่อเช้านะคือห้าวนะครับแต่ถ้าร้องแบบคิดถึงก็คือแบบ ร้องอู้ อู้เวลา พี่น้องหนีหมดนะ ก็จะร้องอู้ แล้วไปจับนมจับแก้มจับอะไรเขา เรียกเขาบัวบัวแล้วก็ร้องอะไรอย่างเงี้ยเขาจะร้องแบบห้าวๆไหม เนี่ยร้องน่ารักเอ้ยอะไรเงี้ย อุตส่าห์ซุ่ม
อันนี้ก็เหนื่อยนะ นี่คือการ เหนื่อยไหมครับ
อย่างเลิศนะครับแล้วตอนเช้าๆก็จะ เล่นกันกับควาน จะร้องเป็นเป็น
เอาละ
เป็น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 
นานเลยก็อยากกลับ
เมื่อเช้าคึกนะเมื่อเช้าคึกพูดจริง คึกแบบ แล้วเราก็หยอกเขานั่นแหละแย่เขา บัวอะไรเงี้ยเขาก็ร้องเอ๊ะคึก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  ฮะ
นิดเดียวเอง
พอน้ำหนัก65แล้ว เมื่อวานยัง63เลยตอนเย็นอ่ะ
15
สงสัยเสื้อผ้าไงเสื้อผ้าโลนึง
ผมได้70แล้วนะ
ฮะ
70
คุณเจนซิป
เออ
เฮ้ยคุณใช้ไรเดอร์ผมได้ไงอ่ะ โอ้โห
ไปเลย
แย่เขาเรียกว่าแย่นี่
ไรเดอร์คุณเนี่ยขับอันตรายมากเลยนะ
มันมีคลิปที่ ผมถ่ายไว้อยู่นะครับปล่อยเขาเล่นทราย ปล่อยเขาเล่นทรายเล่นนั่นเล่นนี่ร้องดีนะฮะร้องดี มันเป็นอาการช้างห้าวเหมือนตอนที่ ผมถ่ายเจ้ลำพูนให้ดูครับ ที่เจ้ลำพูนกับเจ้ไพบุญร้องนะเขาเรียกว่าอาการช้างห้าวนะเมื่อเช้าบัวบานเป็นอาการของช้างห้าว ช้างคึกอ่ะนะแม่ เหมือนม้ามันดีดอ่ะ ตอนเช้าอ่ะวิ่ง
โอ้หมอบมีหมอบด้วยเหรอ หมอบกี่
ม้าดีดวัวดีด หมาดีดเนี่ยวิ่งเล่นกันยุ่งยุ่งยุ่ง
แม่ไม่เอาคน
ร้องกัน อะไรเงี้ยประมาณนั้น เมื่อวานไพบูลย์ได้เดินไหม ไพบูลย์นะ จะถามหัว ผู้จัดการบัวตูม นี่ ดูเล่นกัน ไป ฮะ กล้วยด่าง เย้ทำอะไรพวกเองนี่ มาละมาละตัวจิ๊ด <coughs> ดีเลย เสร็จแน่ เจอลำพูนแล้ว อย่างเช่นโนคึกตอนเช้าเห็นไหม อะไรอย่างนี้นะโอ้โห โน เจอหมาเข้าไป ไปเกี่ยวให้โนบ่นี่ วันนี้สับปะรดไม่มาส่งครับเขาบอกไปเอาสับปะรดวันนี้แหละเย็นนี้แหละเขาบอก โนกินหญ้ายามแรงกับอ้อย ผูกเลย นี่ ร้องกันละ นั่งดูช้างก่อน อันนี้ร้องธรรมดานะ ร้องห้าวจะหัวเชิดครับ ลูกลีลูกลน หัวเชิดเชิดลูกลีลูกลน อันนี้ร้องเล่นๆ ร้องแบบร้องเฉยๆนะ ถ้าร้องห้าวเมื่อเช้าแบบตัวหันไปหันมาดุกดิกดุกดิก ถึงงั้นช้างวิ่งนะผมห้าวจนวิ่งนะ ถ้าโตกว่านี้หรือเป็นนิสัยที่ หรือถ้าผมจับเมื่อเช้าน่าจะวิ่ง วิ่งหนีควานเลยแหละ เฮ้ย บัวลอยเหรอบัวลอยเขาเป็นอย่างนั้นนะครับผมถ้าวันไหนเขา คือขาเขาหักแล้วเพราะผมเหยียบผมก็พาไปหาหมอแล้วนะครับ สมัยเขาเป็นเด็กแต่ถ้าวันไหนเขาวิ่งเยอะ เขาวิ่งหรือว่าเขาเล่นแรงเขาก็จะขากระเพกแล้วก็หายนะฮะ แล้วก็เดินปกติแต่ถ้าวันไหนเขาวิ่งเยอะวิ่งไกล หรือเล่นกันแรงก็จะเจ็บขา ตื่นมาก็หายอย่างนี้นะครับ เหมือนคนขาหักอะ หมาเนาะเพื่อนพาวิ่งก็วิ่งกัน แล้วก็ปวดขาทีนี้ ตื่นเช้ามาก็หาย พอหายเสร็จก็ เดินปกติอะไรอย่างงี้นะ ไป ไปแล้วบัว ไปลูกไป
ไปถึงทางประมาณหน่อย
ตัวจี๊ดตัวจี๊ด
โอ้โห คือนี่แม่ของเขา สวัสดียามเย็นครับ
ว้าวดูโนกิน เดิน เวลาเราไปไหนมาไหนคนเดียวเราก็จะนิ่งๆใช่ไหมโนก็เหมือนกันนะฮะ เวลาเจอเพื่อนก็จะดีดๆหน่อย สวิสวาร์คือช้างเนี่ยถ้ามีตัวหนึ่งเปิดก็เปิดตามเลยนะครับแบบ
ฝรั่งไม่ให้หมาเลียปากนะ
มันเป็น
ลองทำแบบนั้นเลยฝรั่งอ่ะ
อุปทานหมู่นะฮะ
หมาเลียปาก
เหมือนเพื่อนพาคือก็คึกไปกับเพื่อนนะครับ
ฝรั่งไม่เลียเลยฮะจับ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 
ก็เหมือนอยากจะเลียอีกอ่ะ
หมาเขาก็ชอบนะครับหมาเป็นการแสดงความรักกันเนาะ แต่หมาเราไม่เหมือนหมาฝรั่งนะหมาฝรั่งไม่สะอาด หมาเราไปกินขี้ช้างมา ไปกินซากไก่ซากอะไรไม่รู้เลยฮะ อ้าปากทีรู้เรื่องเลือดแตกเลย
ดูตอนเบ่งอื้อดิครับ ตอนเบ่งอื้อนี่คือแบบว่าตัวนี่สั้น กึดลงมาเลยเบ่งเหมือนเบ่งลูกอะ
สนุกเขาละแม่
โอ้ย
มา
เฮ้ย
โทษ
ร้อนอาบน้ำแล้ว เอานะฮะเดี๋ยวติดตามชมใน ตอนต่อไปล้างแผลนาโนต่อนะผม สวัสดีครับ